สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกท่านครับ นี่เป็นวิชาการก็ต้องพูดเป็นภาษาไทยกลางนะคุณผู้ชม วันนี้เรามาทำภารกิจเพื่อจะเอาฝา ฝา สังกะสีนะคุณผู้ชม สังกะสีแบบนี้นะครับเพื่อจะไปปิดฝาตรงนั้นนะครับ ฝากระสีแบบนี้นะครับนี่ดูคุณผู้ชมครับ มีฝาถังประมาณหนึ่งเมตรเนาะ ฝาหนึ่งเมตรใช่ไหม
ป่าในเบ็ด
อ๋อหนึ่งเมตรทำไมมันใหญ่โตล่ะ
เบ็ดเบ็ดสิบ
ฮะ
แต่ ท่อเบ็ดสิบนี้ไม่ต้องเบ็ดสิบสาม
โอ้มันเมตรสิบสามใหญ่โตนะผมผมดู แต่หลวมไม่เป็นไรนะคุณผู้ชม
หลวมก็ดีของ
ถ้าถ้าคับนี่มันลำบากแต่เราเจาะเราทำเป็นนูนๆนี่ครับเราเจาะรูตรงนี้นะคุณผู้ชม ถ้าเราดูผมมองไม่เห็นนะคุณผู้ชมนี่ถ้าดูนี่ถ้าถ้าเราดูฝนเราก็กลับด้านแบบนี้ครับ กลับด้านแล้วก็จะให้น้ำมันไหลตรงนี้นะครับแต่ช่วงฤดูแล้งเราก็ ปิดอย่างนี้นะคุณผู้ชมปิดอย่างนี้เลยนะครับดูแล้งปิดอย่างนี้เลยเพื่อ ไม่ให้ใบไม้มันหล่นนะครับนี่ใบไม้มันหล่นถ้าเราดูฝนเราก็กลับด้านเลยนะครับกลับด้านให้มันหงายขึ้นอย่างนี้นะผู้ชมนี่ครับ มันหงายขึ้นแบบนี้นะครับ นี่ หงายขึ้นแบบนี้เพื่อรับน้ำฝน รับน้ำฝนให้มันลงลงรูตรงนี้นะครับ ลงรูตรงนี้นะครับ อันนี้ราคาเรา ให้ช่างเขาทำนะก็ สมัยนี้แพงคุณผู้ชมอันละพันนะคุณผู้ชมดู สองอันก็สองพันนะครับเอาให้เพื่อนๆเข้าไป ทีมงานเข้าไปปิดฝาครับ นี่เราก็ สั่งร้านที่จังหวัดน่านนะคุณผู้ชม ผมขอตั้งกล้องสักครู่ครับเอาเอาจะขึ้นไปแล้วนะ เอา
เดี๋ยวผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวคอยนะผม ผมไม่ได้ ดูดู
เราต้องให้เขาหลวมข้างละประมาณสักอย่าให้คับนะครับถ้าคับนี่
พี่เสื้อลวดเมื่อผมจะมาวัดเอา
เรื่องใหญ่นะครับเดี๋ยวเราหาลวดมาผูกอีกทีนะครับ
เกียร พี่เสื้อลวดเดี๋ยวผมจะมาวัดเอาเดี๋ยวผมไปแยก
กันลม เดี๋ยวเราซื้อลวดมานะครับคุณผู้ชม
วัด
เพราะว่าถ้าแบบนี้ลมมันสอดด้านล่างมันพาปิวแล้วเนี่ยเนี่ย
วัด
อายุมานะ เดี๋ยวเราก็ต้องหาลวดมาผูกนะครับ มันมีหูอย่างนี้แล้วคุณผู้ชมหูแบบนี้นะ หูแบบนี้แล้วนี่ครับ
วัดบันไดบัดต้องแล้วเดี๋ยวคือเล็กเดียว
อ่า อ่า เอาบันบันบันไดเอาไว้ตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวเสร็จงานค่อยเอาไป เพราะงานมันยังไม่เสร็จนะ เดี๋ยวให้ทีมงานก็จะมาซ่อมแซมนั่นไอ้ในห้องน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาลวดมาวัด
โถส้วมอะไรบางอย่างเก็บงานนะครับผู้ชม นี่ครับงานช่างของเราก็วันนี้ก็น่าจะทำให้เสร็จวันนี้นะครับเพื่อนๆ ก็มา อย่างฝานี่ที่เรามารีวิวให้คุณผู้ชมรับชมเพราะว่าฝาเนี่ยเราสามารถ เอาน้ำเข้าได้นะครับ เราไม่ต้องทำเป็นรูแบบ รูแบบใหญ่ๆนี้นะนี่อันนี้ปิดอย่างนี้มันก็ระบายน้ำได้นะครับ ระบายน้ำเพื่อ เพื่อให้น้ำระเหยขึ้นไปได้นะครับ ไม่ใช่ปิดแล้วปิดสนิทเลยไม่ได้นะครับ
นี่
ต้องให้ระเหยระเหยแห้งออกนั่นได้ เสร็จแล้วเราก็ กลับฝาเพื่อรัดน้ำในฤดูฝนนะเพื่อน
ไงมาดีกันเนาะเดี๋ยวเอาลวดมา
ๆอ่าไม่เป็นไร
เนาะ
เดี๋ยวเก็บบันไดดีกว่างานงาน งานไม่เสร็จไม่เก็บเครื่องมือครับคุณผู้ชม
เอาเอาไว้ดีกันสั่นไปด้วยนั่นเดียว
<laughs> งานไม่เสร็จไม่เก็บเครื่องมือ
เดี๋ยว
เอาเป็นว่าภารกิจ
เดี๋ยวผมปิดบ้านจะแล้วกับเดี๋ยว
เดี๋ยวภารกิจตรงนี้เราเสร็จเรียบร้อยนะครับ
เดี๋ยวซื้อลวด
เราก็คงลาเพื่อนๆที่รักทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ